ยังทุกคนสวัสดีค่ะ ก็คือคลิปนี้เราจะมาเปิดแกะของจากที่เราซื้อมาจากอเมริกาบางส่วนบางส่วน เพราะว่าบางส่วนอยู่ไหน ก็ไม่รู้ตอนนี้คือเอาไปเก็บแล้วก็ แล้วก็ลืมไปเลยว่าเราจะมาอัดคลิป แต่ก็มีบางส่วนก็คือตรงนี้แล้ว เริ่มจากของชิ้นใหญ่ก่อนเลยที่อยากแกะมากแบบ proud to present ก็คือ figure เหมือนไปญี่ปุ่นปะก็คือไปอเมริกานะคะ แต่ว่าแบบถ้าทุกคนรู้จักร้านที่ชื่อ Ross อะคือเขาขายของแบบของแท้แต่แบบราคาถูกลงแต่ทุกคนต้องไปหาและลุ้นเอาเองว่ามันจะมีของชิ้นนั้นไหมซึ่งแบบได้บาคุโกะมาค่ะ ตอนแรกก็คือไม่ชัวร์ว่าจะซื้อดีไหมแบบกลัวกระเป๋าไม่พอ แต่ทีนี้เราซื้อกระเป๋าใหม่แล้วไงเราก็เลยแบบ เอาน้องกลับมากันใช่แบบคัดจังคือมันดีมากทุกคนแล้วมันแค่แบบสี่ประมาณสี่ห้าร้อยคิดว่าไม่น่าเกินเจ็ดร้อยใช่แบบ ไม่น่าเกินหกร้อยด้วยซ้ำอ่ะพอดีแบบถูกมากแล้วก็เรื่องที่สองค่ะ ไปเรื่องเดียวกันก่อนก็คือ พี่คนนี้ชื่ออะไรนะ ขอนึกก่อน คือมันเขียนแหละแต่แบบแต่ว่าพี่เป็นมังกร <laughs> คือเขาน่ารักมากแล้วแบบราคามันดีมากทุกคนก็เลยแบบแล้วอะตั้งใจซื้อ Pop Animation อยู่แล้ว แล้วแบบตัวที่อยากได้จริงๆอะคืออินุยาชะ แต่ว่าแบบตอนใกล้ๆจะกลับอะมันหาไม่ได้อะร้านที่แบบบีไปอะมันไม่มีก็เลยได้พี่คนนี้มา อันนี้แกะออกมาให้ดูเพราะว่าสติกเกอร์มันบังตาดาว้ายฮะฮะคุณพี่ทำนี้ไม่ได้นะคะ สวยมากดูดิอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาเข้าไปที่ตู้นะคะ ได้ของเล่นเหมือนไปญี่ปุ่นมา แต่ไม่ใช่นะคะ ไปอเมริกาแหละ figure ตัวสุดท้ายคือพี่รอของเราเองค่ะ อันนี้ก็ตื่นเต้นมากตอนแรกอาจจะไม่ซื้อแล้ว แต่แบบ มันต้องของมันต้องมีทุกคนคือเช็คราคาไปมาก็คือแบบตัดใจไม่ลงจริงก็เลยแบบ โอเค ซื้อมาค่ะ ที่ต้องกลับมากับหนูนะ แล้วแบบคือยังไม่เห็นข้างในเลย อันเนี้ยตัวนี้ก็ประมาณไม่เกินเจ็ดร้อยทุกคนลดลดมากแบบเพราะแบบกล่องใหญ่มากไม่รู้ตัวใหญ่แค่ไหนแต่แบบกล่องอย่างใหญ่ แล้วประเด็นคือไปรอบแรกใช่ไหมเจอรอกับบาคุโกที่เราซื้อมาแหละแล้วเราก็แบบซื้อบาคุโกมาก่อนเพราะมันถูกกว่าเราก็เอารอไปโซนไปโซนบาร์บี้ทุกคนแล้วพอไปกลับไปอีกร้านนั้นอีกรอบอะมันยังอยู่เราก็เลยต้องซื้อมา แต่ว่าไปเจอพี่คนนี้มาด้วยก็เลยเอามาด้วยเลย หาเรื่องเสียเงินว้าว ไม่อาจจะไม่ได้ต่อให้ดูในคลิปนี้อ่ะเพราะว่าแบบกลัวคลิปมันยาวเกิน กลัวเมมกล้องเต็มด้วยไม่ใช่อะไร แต่ถ้าเหลือเดี๋ยวมาต่อให้ดูคือตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่มาก คือแค่ขาก็เท่าฝ่ามือแล้วดู ทุกคนมันเลิศ เดี๋ยวเราจะตัดต่อเลยดี แล้วก็มีดาบด้วย มีดาบด้วย ตัดเลยก็ได้ ว้ายถุงถุงไหน ทุกคนแต่ร้านนี้มันขายของถูกจริงนะแบบถูกงงถูกลืมแล้วแบบตอนแรกๆที่ไปอ่ะร้านอื่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ดูพวกแบบโซนของเล่นพวก figure ไม่รู้มันมีจนกระทั่ง ได้รู้มันมีก็คือดีแหละที่ไม่รู้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหายหลายแสนเกินใส่ยังไงอะ ใส่ โอ๊ยต้องใช้แรงนิดนึงกับการบอก figure ทุกคนตัวใหญ่มากแบบ มีรูข้างหลังเอาไว้แบบปักที่ตั้ง บิวตี้ ใช่ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมใหญ่นะตัวใหญ่มากนะ อัดอยู่อัดอยู่จะพูดได้เพราะฉันอยากอวด <laughs> ก็อันนี้อันนี้เราต้องถักด้านตรงไหน ด้านต้องถักด้านไหน ด้านนี้ดิ ใส่ยังไงอะ ทุกคน มันใส่ไม่เข้า อ๋อเก็บลงไปเออ นี่ กาดา มาให้เราพักตรงนี้ก่อนโอเคไปต่อนะคะกับ อ่าไหนๆก็โซนของเล่นแล้วเราก็มีคือเนี่ยจะซื้ออยู่แค่ไม่กี่อย่างใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้น้องบาคุโกตัวเล็กแบบน่ารัก ใช่ดูดี คือเห็นเขียนมันเขียนว่า exclusive ด้วยก็เลยแบบต้องจัดแล้วไหมอันนี้ประมาณแปดเก้าดอลนะคะ แล้วก็ หลังนี้ก็จะเป็นพวก Harry Potter ทั้งลายทั้งแหล่แล้วเพราะว่าทางเราคือคลั่งไคล้มากนี่อันนี้คือไปซื้อจาก Universal Studio ที่ออร์แลนโดเลยนะคะ มาไปกันทีละชิ้น ไปกันทีละชิ้น อย่างแรกก็คืออันนี้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจาก Universal นะแต่ว่าแบบเป็นร้านทั่วไป อันนี้มันก็คือไอเนี่ยที่มันเป็นลูกอมอ่ะทุกคนที่มันเป็นแบบปักๆออกมาไม่รู้ทุกคนเกิดทันไหม น่าจะทันกันแหละที่มันแบบ เอาออกมาให้ดูก็ได้ เฮ้ยข้างหลังมันเป็นลายนี่ไม่เป็นไรหรอก นี่ก็คือเราจะให้ใส่ลูกอมเข้าไปในนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็แบบ อย่างเงี้ย แล้วลูกอมก็จะปรึ๊ดออกมาลูกอมก็คือเหล่าพวกนี้ที่เขาแถมมาให้ ใช่ไปต่ออย่างรวดเร็วนะคะอันนี้เป็นตัวสุ่มทุกคนแต่ว่าสุ่มออกมามันก็จะเป็นกล่องหนังสือแบบนี้ ใช่เป็นอันเล็กๆมาตัดเลยตัดเลย คือนี่เป็นคนชอบไอ้ figure อะไรของของป๊อปมากมันน่ารักอุ้ยทุกคนได้แฮร์รี่เลยได้แฮร์รี่พอตเตอร์เลย เลิศเกินเราก็ตึงเกิน อุ้ยน้องถือเฮดวิกด้วยคือเป็นตัวแบบนี้เลยข้างในน่ารัก ดีไม่ได้วอลเดอมอร์ <laughs> อ่าโอเคต่อมาอันนี้อันนี้จะเป็นแบบมีกล่องมีฉากเป็นของตัวเองให้เนี่ยแบบนี้เลยทุกคนแต่เป็นสุ่มเหมือนกัน ไม่รู้มีใครบ้างอ่ะก็ มาลองแกะดูเลยว่าเราจะได้ใคร อืม ถ้าถามไม่ชอบอยากได้ใครก็อยากได้แฮร์รี่ ก็มีแฮร์รี่นะ แล้วก็มีรอน มี อยากได้แฮร์รี่อันที่ขี่ไม้กวาด ทำทระดำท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 ำอ่า นี่เขามีใบบอกอยู่ว่ามีใครบ้างนะคะตรงนี้ แคปไปเอา ใครอยากรู้ มินิหัวเกือบขาดด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ดูดีเลย อ่า อ๋อ น้องเปิดงี้ อุ้ย ข้างหลังมีฉากด็อบบี้คืออะไรอ่ะ ได้ใครเนี่ย อ๋อ ข้างหลังอาจจะเป็นฉากแบบเปลี่ยนได้ปะ ให้เข้ากับ เนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็นฉากชานชาลา เฮ้ย งั้นแสดงว่าได้แฮร์รี่อะดิ ใช่ไหม ฉากชานชาลาเป็นใคร เอ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ คือมันเอาไว้เล่นกันอะไรงี้เหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ เอ๊ะ อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ แล้วตัวการ์ตูนฉันอยู่ไหน ไม่มีแล้วนะทุกคนในกล่องอะ แต่ว่ามีได้ ได้มาแค่นี้เลย ไม่มีตัวละคร มีแค่รถเข็นแฮร์รี่ What? หรือว่าอันนั้นมันเป็นฉากเหรอ ได้มาแค่นี้ เอางง งงเลย ได้มาแค่รถเข็น กับเฮดวิก ไปหาแฮร์รี่เอาเองนะคะ นี่ ทำไมถืออย่างนั้นนะ นี่ ก็คือแฮร์รี่อยู่นี่ อ่ะ อย่างนี้เลย โอเค ก็ได้นะ ถ้าเธอว่าโอเค เราก็โอเค แล้วก็มีฐานตั้งมาให้ ให้เราวาง ไม่ต้องมีก็ได้จ้า <laughs> โอเค ไปต่อ ไปต่ออย่างรวดเร็ว ต่อมา มีอะไรอีกอะ อืม แฮร์รี่พอตเตอร์ อ๋อ อีกอันนึงของแฮร์รี่พอตเตอร์คือนี่ ภูมิใจนำเสนอหลังจากอันเนี้ยจะเป็นอันที่ซื้อจาก เอ่อ Universal Studio ละ ก็คือไม้กายสิทธิ์บีซื้อของแฮร์รี่มานะคะ ตอนแรกลังเลมากระหว่างของแฮร์รี่กับรอน แต่ก็เลือกแฮร์รี่มา แล้วก็จะได้ถุงมาแบบนี้ ไม่ได้ได้หรอกถุงก็ต้องซื้อนะ ถ้าเป็นไม้กายสิทธิ์อะ แรงมาก แล้วก็เปิดมานะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นมีแผนที่ตัวกวน แล้วก็เป็นไม้กายสิทธิ์อย่างนี้ จริงๆอันนี้มันไม่ใช่แผนที่ตัวกวน แต่เป็นเป็นแผนที่ Diagon Alley ก็คือตรอก Diagon แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Hogsmeade ข้างในนะคะ มันจะเป็นแผนที่ว่าเราสามารถเอาไม้กายสิทธิ์ไปเล่นไปเสกคาถาได้ที่ไหนบ้าง คืออย่างไม้กายสิทธิ์อันเนี้ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ แบบว่ามันสามารถใช้เสกคาถาได้จริงใน Hogsmeade แล้วก็ ตรอกไดแอกอนที่ Universal เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ทุกคนเราก็สามารถไล่คาถาได้ ใช้ได้จริง เดี๋ยวจะแปะคลิปถ้าไม่ลืม จะแปะคลิปให้ถ้าไม่ลืม
วิงการเดียมเลวิโอซา
แล้วก็ แต่ละคาถามันก็จะมีการวาดไม้ต่างกัน เช่น Wingardium Leviosa มันก็จะต่างกันแบบ Alohomora ซึ่ง มันยากมากทุกคนแบบอันนี้รีวิวไว้ก่อนคือไม้แฮร์รี่ก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีปุ่มกดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แต่ละปีคิดว่านะ มันจะมีไม้ special ของแต่ละปีอย่างปี สองพันยี่สิบสาม มีสองไม้วีไม่ได้ซื้อมาเพราะมันแพงกว่า สิบ ดอล ใช่ แล้วก็เราสามารถสลักชื่อลงไปที่ไม้ได้ด้วยนะคะ แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ประมาณนี้ อ่ะ พูดถึงเรื่องการเสกเวทมนต์ต่อคือเข้าไปแล้วเหมือนดินแดนแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆเลยแบบ ร้านค้าอะไรเงี้ยทำเหมือนทำดีมากคือสายสาวกแฮร์รี่อย่างเราต้องไปต้องไม่พลาดนะคะ พูดเลยว่ามันดีมากแล้วไม้สิทธิ์ก็คือเสกได้จริงรู้สึกเป็นแม่มด คือเข้าใจเลยว่าทำไมรอนวิสลีย์ถึงเสกวิงการเดียมเลวิโอซาไม่ได้อะแบบตอนแรกคิดว่าเอ้ยพ่อมดแม่มดทุกคนก็ต้องเสกได้ถูกปะแต่มันยากมากจริงๆทุกคนยากสุดๆแบบบ้าไปแล้ว แล้วก็อันต่อไปเป็น Bean Boozled นะคะ ก็คือลูกอมเม็ดทุกรส เบตตี้เบตตี้บอทเม็ดทุกรสนะคะ แล้วก็มีซื้ออันนี้มาด้วยแบบเป็นหมุนๆกับอันนี้เป็นแบบ random เลย แต่ว่าถ้าแกะคลิปนี้จะไม่ทันแน่ๆ แบบมันน่าจะ เมมเต็ม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ว้ายจะไหล ต่อไปอย่างรวดเร็วเวอร์ อันนี้เป็นน้องกบนะคะ ช็อกโกแลตกบ เราจะมาแกะกันในคลิปนี้ว่าเราจะได้พ่อมดคนไหน ในประวัติศาสตร์ อันเลื่องชื่อ ทำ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 อุ้ยทุกคน กบมันตัวใหญ่มาก ดูดิ คือมันหนักมากนะอีกล่องเนี้ย ดูดิ กบตัวเท่ามืออะ ทุกคน คือตอนแรกน้องวางมาอย่างนี้ น้องกบตัวใหญ่สุดๆ แล้วก็ ได้เมอรินนะคะ เขาคือใคร แต่ว่าได้คุณคุณลุงคนนี้มาเมอริน อุ้ยแต่ว่าการทำดีมากอะมันแบบจริงๆอยากได้ดับเบิลดัมเบิลดอร์เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็รู้จักแค่คนเดียว แต่ว่าได้ ลุงเมอรินมาก็โอเคเพราะเขาเขียนอยู่ข้างหลังว่าเป็นแบบ คนที่มีชื่อเสียงตลอด time เขาแบบเป็นคนที่ อะไรไม่รู้อะ แต่ว่าเขามีประวัติ อุ้ยเมื่อกี้คือเสียงกบนะ เสียงช็อกโกแลตนะ เอาดี เสียงดังมาก เพราะว่าน้องหนักมากจริง อ่ะ ไปกันต่อที่ อ่ะสองอย่างสุดท้ายที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ คือ Care Bear จริงๆอยากซื้อตุ๊กตามาด้วยแต่ว่า ไม่ได้ซื้อมา กระเป๋าเต็มด้วยอะไรด้วยหลายปัจจัย น้องเป็นสุ่มทั้งหมดเลยนะที่ซื้อมาแล้วก็มาแกะกันเลย อันนี้เป็นสุ่มแบบสุ่มธรรมดานะคะ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน อ๋อเขามีที่ให้แกะตรงนี้อ่ะ แล้วเราทำอะไร เรากรีดทำไม อ่ะ น้อง Care Bear นี้จะได้อะไร ตันตันตัน อุ้ย อุ้ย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 น้องน่ารักมากเลย อุ้ยชอบมากเลย ชอบสีเขียวอ่ะ แบบเขียวมิ้นท์ อุ้ยน้องชูสองนิ้วด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ซื้อแบบชูสองนิ้วไหมอ๋อไม่ใช่ คิดว่าซื้อ ดูดิ น้องน่ารักมาก แล้วก็มีโบรชัวร์ตรงนี้นะคะ ว่าเราจะได้มีตัวไหนให้เราได้สุ่มบ้าง น้องชื่อ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร Heart Song Bear นะคะ น่ารักมาก so cute ชอบมาก ชอบมาก เท่าที่ดูทั้งหมดอะ เราก็ชอบตัวนี้สุดนะ ดี ได้ตัวที่ชอบคือเลิศ เป็นการแกะของรีวิวที่เร็วมากไหมทุกคน อ่ะ อันต่อไปไม่รอช้าเราแกะเลย อันนี้จะเป็นแบบ แบบพิวนะคะ ก็คือการ ลอกอันนี้ออก ดูด้านหลังจะมีประมาณนี้ ซึ่งอันที่เราซื้อมาเป็นท่าชูแขนนะคะ ก็จะมี สามทั้งหมดสามสีก็คือน้องคนนี้ น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ ซึ่งเราขอจิ้มเลยว่าเราอยากได้น้อง Love Song Bear ก็คือคล้ายๆตัวเดิม แต่ว่ามีสองสีกับ Gump a Lot Bear ก็คือตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ ไป ตัวที่เราอยากได้มันเป็นสองในสามทุกคน มันก็ต้องมีสิทธิ์มากกว่า สรุปได้อีกตัวหนึ่งเดียวตรงนั้น ข้างในก็เหมือนเดิมนะคะ พวกอะไรสุ่มๆเขาจะมีโบรชัวร์ มีแบบเมนูใบเมนูมาให้ เอ้ย อันนี้เขามีแบบฐานให้ด้วย เลิศ แล้วอันนี้มันพิวยังไงเอ่ย เริ่มแกะจากตรงไหนนี่หรือเปล่า อ๋อ แต่ตรงนี้
เห็นแล้วว่าขาสีเขียวอ่ะ นี่มันน้องมีหัวใจที่ขานะคะ แล้วก็แกะออกมาอย่างนี้เลย อืมเลอะเทอะเหมือนกันนะ โอ้ย วันนี้จะเสร็จไหมอะคลิปเมมเต็มพอดี ไม่คิดว่ามันจะแกะยากขนาดนี้ที่กล่องมันดูแกะง่ายมาก คือเขาให้ peel จริงๆนะตอนแรกคิดว่าแบบเป็นแบบให้แช่น้ำอะไรหรือเปล่ามันเขียนว่าให้ลอก เดี๋ยวไปแกะแกะให้เสร็จก่อน
ทุกคนคืออ๋อกำลังจะบอกว่าพอแกะออกมาจากขาได้แล้วมันก็ดีขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้มันมีข้างหลังด้วยเหรอ อ๋อ คือได้ตัวเดียวที่ไม่ได้อยากได้จากสองสามสามตัว ก็ไม่ได้ไม่อยากได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบเป็นแบบเป็นแบงค์ตัวสุดท้าย เป็นแต่ก็ดีนะคะได้แบงค์โอเวอร์เลยได้โชคดี อืมน้องชื่อ Lucky something แน่ๆเลยแต่ขออ่านแป๊บแต่แกะให้เสร็จก่อน หรือว่า peel เรื่องอะไรอะซีลข้างนอกมันมีผลกับสีตัวข้างในหรือเปล่าเพราะได้ซีลสีเหลืองเขียว น้องชื่อ Lucky Star Bear ตัวนี้ก็จะตัวใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึง จริงๆวีไม่ได้เป็นคนที่ชอบ Care Bear ขนาดนั้น แต่ว่าก็น้องก็น่ารักดีแบบ แล้วแบบไปอเมริกาบางทีก็เลยซื้อมานะคะ ประมาณนี้ของทั้งหมดที่เราได้มาจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นิดหน่อย แต่ว่าก็ เอาประมาณนี้ขำๆอุ้ยแล้วก็มีอันนี้มีคนให้มาก็เลยคิดว่าจะมาแกะในคลิปนี้ด้วยเป็น สุ่มนะครับ เอ่อ My Hero Academia ก็เลย อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจากอเมริกานะ <laughs> มีคนให้มาอีกที โอ้ยทุกคนกล่องมันจะพังแล้ว โอ้ย มี อุ้ยอยากได้ใครอยากอยากได้โชโตะ ไม่ก็พี่คนนี้เขาชื่ออะไรนะ คือเราชอบมาก The Movie รันตรันฝั่งนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ว้า ได้รุ่นพี่รุ่นพี่ก็เป็นคนจำชื่อไม่เก่งอ่ะแต่ได้รุ่นพี่เฮ้ย ผมแทงทะลุออกมา ลาลาน่ารักรุ่นพี่น่ารักไม่เป็นไรได้เหมือนกันได้ทุกตัวเลย ชอบทุกตัว แล้วก็อันไหนก่อนจากกันไป ถ้าคลิปไม่ตัดก่อน ถ้าคลิปตัดก่อนก็จากกันไปเลยแล้วกัน แต่ว่าถ้าคลิปไม่ตัดเราจะมาเล่น อันนี้มาสุ่ม หนึ่งสอง ได้ไหนอ่ะ อันนี้ได้อันนี้คือ toasted or toast marshmallow marshmallow ปิ้งหรือ stick มันแปลว่าอะไรอ่ะ sting sting bug bug มันคืออะไร bug มันแปลว่าแมลงไม่ใช่หรอ มันคืออะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้ ลายเยอะด้วยเลือกอะไรเยอะด้วยชิมเลย มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่มันเป็นโรแน่ๆอ่ะ แต่มันกินได้นะ ครับหมายถึงว่า มันไม่ได้แย่ มันก็ไม่ได้ มันก็แย่แต่มันมันกิน สรุปว่าเมื่อกี้ได้รสแมลงจริงๆ ก็ มีกินสีฟ้าไปเป็นบลูเบอร์รี่ แล้วก็ กินไปหลายเม็ดเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเม็ดสุดท้ายกินไปเมื่อกี้คือสบู่ก็รู้สึกว่าโอเค พอแล้วดีกว่าล้างคอไปเลยจบ โอเคสำหรับการรีวิวของทั้งหมดที่มีนะตอนนี้จุดนี้ก็คือประมาณนี้อ๋อ มีของจากดิสนีย์ชิ้นหนึ่งคือ พัดโคโค่ซื้อมาแต่ของเรื่องโคโค่อะเพราะว่าดิสนีย์เราไม่ใช่สาวกขนาดนั้น จริงๆชอบซื้อโฮเปียด้วยแต่ไม่ค่อยเจอของซื้อโฮเปียเท่าไหร่ก็เลยได้มา